นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติติ ณ บัดนี้อาตมาภาพ จากได้วิสัชนาพระธรรมเทศนา พรรณนาคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งพระศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดา ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา พระธรรมเทศนาการนี้ จากได้วิสัชนาในหัวข้อเรื่องว่า ธรรมะให้อะไรแก่เรา อันเป็นธรรมะที่สำคัญข้อหนึ่ง และสำคัญยิ่ง ทั้งเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาสาระ จะต้องพรรณนาขยายความให้ละเอียด จึงขอแบ่งเป็นสองตอน คือการนี้เป็นตอนที่หนึ่ง ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงเงี่ยโสตประสาทตั้งใจสดับตรับฟัง ให้เกิดสติปัญญา เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติสืบไป คาถาพระพุทธภาษิต ที่ได้อัญเชิญมาตั้งไว้เป็นอุเทศณเบื้องต้นนั้นว่า ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ แปลว่า ธรรมที่ประพฤติปฏิบัติดี ย่อมนำความสุขมาให้ดังนี้ ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน เราได้ยินคำว่าธรรม หรือพระธรรม หรือธรรมะจนชินหู เพราะได้รับการอบรมสั่งสอน ให้ประพฤติธรรม ให้เคารพธรรม ให้ถือธรรมเป็นที่พึ่ง และให้ปฏิบัติธรรม จึงควรจะทราบว่าธรรม หรือธรรมะนั้นคืออะไร ขอวิสัชนาว่า ในทางปฏิบัติธรรมะก็คือความถูกความดี คือถูกต้องดีด้วย ถูกกับดีนี่แหละคือธรรมะ หรือพระธรรม เพื่อให้เห็นได้ชัดต้องเอาฝ่ายตรงข้าม มาเทียบกันดู เหมือนเราอยากจะรู้จักสีขาว ต้องเอาสีดำมาเปรียบเทียบกันดู เสร็จแล้วก็จะรู้ว่า สีขาวคืออย่างไร ฉะนั้นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับธรรม ก็คืออธรรม อธรรมได้แก่ความผิดความเสีย ตกลงว่าธรรมคือถูกและดี อธรรมคือผิดและเสีย เพื่อความเข้าใจง่ายขึ้น ขอยกตัวอย่างให้เห็นดังนี้ ความโหดร้ายกับความกรุณา ความเย่อหยิ่งจองหองกับความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเกียจคร้านกับความขยันหมั่นเพียร ขโมยเขากินกับทำมาหากินเอง สิ่งที่ตรงกันข้ามสี่คู่นี้ ขอได้โปรดตัดสินเอาเองว่าข้างไหนถูก ข้างไหนผิด ข้างไหนดี ข้างไหนเสีย ฝ่ายใดถูกและดี ฝ่ายนั้นเป็นธรรม ฝ่ายใดผิดและเสีย ฝ่ายนั้นคืออธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่า พระพุทธศาสนานั้นแบ่งออกเป็นสองคือ หนึ่ง ธรรมะ ได้แก่ข้อปฏิบัติเพื่อความดีงาม สอง วินัย ได้แก่ข้อปฏิบัติเพื่อความเรียบร้อยและฝึกหัดตน ในสองอย่างนี้ สำหรับวินัยเป็นพระพุทธบัญญัติ คือพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นไว้ ส่วนธรรมะนั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เรารู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว อะไรผิดอะไรถูก เพื่อที่จะให้เราเองเป็นคนดี และรอดพ้นจากความชั่วความผิดต่างๆ พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้ว่า กฎเกณฑ์แห่งความถูก ความดี และความผิดความเสีย เป็นของมีอยู่แล้ว เป็นของทรงตัวอยู่อย่างนั้น จึงเรียกว่าธรรม หรือธรรมะ หมายความว่าถึงพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงสอนเลย ถ้าใครไปทำในสิ่งที่ถูกเข้า ผู้นั้นก็เป็นอันทำถูก และเป็นผลดีแก่เขา ถ้าใครไปทำในสิ่งที่ผิด ผู้นั้นก็เป็นอันทำผิด และเป็นผลเสียแก่เขา ความถูกความผิดเป็นของมีกฎเกณฑ์อยู่ในตัวของมันแล้ว ส่วนพระองค์เป็นผู้ชี้บอกว่าอะไรผิดอะไรถูกเท่านั้น เปรียบเหมือนว่าพระองค์ทรงชี้บอกทางแก่คนเดินทางให้รู้ว่า มีหลุมอยู่ตรงไหน มีหนามอยู่ที่ใด แต่พระองค์มิใช่ผู้ขุดหลุม และมิใช่ผู้เอาหนามไปปักไว้ หรือเปรียบเหมือนครูสอนนักเรียนว่า สองบวกสองนั้นที่ถูกแล้วต้องเป็นสี่ แต่ความจริงเกณฑ์ที่ว่า สองบวกสองเท่ากับสี่นั้น เป็นเกณฑ์ที่ถูกต้องอยู่ในตัวแล้ว มิใช่ครูเป็นผู้สั่งให้มันถูก พระพุทธเจ้าก็ทรงอยู่ในฐานะของผู้บอกทางแก่คนเดินทาง และเป็นครูผู้สอน เช่นสอนว่า ความกตัญญูเป็นความดี ใครจะถือศาสนาอะไรก็ตาม หากกตัญญูก็ดีทุกคน และคนที่ไม่เคยเรียนธรรมะเลย ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ แต่เขามีกตัญญูขึ้นเอง เขาก็เป็นคนทำความดี บางคนเข้าใจว่าธรรมะเป็นเรื่องหนึ่งต่างหากจากงานบริหารชีวิต ถ้าจะทำมาหากินก็ยังไม่ต้องพูดถึงการปฏิบัติธรรมะ และถ้าจะปฏิบัติธรรมะ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกิจการบ้านการเรือน เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว ก็เลยเอาการปฏิบัติธรรมะ ไว้สำหรับเวลาว่าง หรือไม่ก็คิดว่ารอไว้เมื่อแก่เฒ่า เดี๋ยวนี้ยังไม่ว่าง มีงานยุ่งจริงๆ ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมะ คิดอย่างนี้เพราะยังไม่เข้าใจความหมายของธรรมะ และความมุ่งหมายในการปฏิบัติ ยังเข้าใจว่าธรรมะอยู่ในวัด ธรรมะคือความถูกกับความดี ความถูกกับความดีก็เป็นเรื่องของงาน ที่ว่าถูกก็คือทำงานถูก ที่ว่าดีก็คือทำงานดี ผู้ปฏิบัติธรรมะ ก็คือผู้ทำงานให้ถูกให้ดีนั่นเอง และตรงกันข้าม ถ้าทำผิดทำเสีย ถ้าทำผิดทำเสียก็ผิดธรรม โดยนัยยะนี้หมายความว่า ธรรมะอยู่กับงานเกิดขึ้นกับงาน แล้วก็มีประโยชน์หล่อเลี้ยงงานให้เกิดผลโดยตรง อย่างเช่นพระพุทธเจ้าทรงสอนอิทธิบาทสี่ คือให้รักงาน ให้ขยันทำงาน ให้เอาใจใส่ในการนั้น และให้ค้นคว้าหาเหตุผลในงาน ลองคิดดูเถิดว่าธรรมทั้งสี่นี้ย่อมเกิดขึ้นพร้อมกับขณะทำงานนั่นเอง ที่ว่ารักงานนั้น ก็หมายความว่ารักงานที่กำลังทำนั่นเอง และการงานทุกอย่างจำต้องพบอุปสรรค คือความขัดข้องงานที่ประณีตความขัดข้องก็มีมากขึ้น เมื่อพบความขัดข้องก็ไม่ท้อถอย มีความภาคเพียรบากบั่นในงานนั้น ที่แสดงมานี้ต้องการชี้ให้เห็นว่า ธรรมะอยู่กับงานนั่นเอง ฉะนั้นใครจะทำอะไรก็ตาม แต่ขอให้บรรจุความถูกความดี ลงไปในงานนั้นๆก็แล้วกัน และงานทุกอย่างต้องการความถูกและความดีทั้งนั้น มีข้อที่น่าจะทำความเข้าใจกับท่านสาธุชนทั้งหลายอีกข้อหนึ่งนั่นคือ จำนวนของธรรมะ เวลาฟังพระเทศน์ท่านก็แสดงว่าธรรมะมีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือ แปดหมื่นสี่พัน ข้อ ฟังแล้วทำให้ท้อใจ รู้สึกหมดหวังที่จะปฏิบัติธรรมะให้สมบูรณ์ คิดดูอย่างคร่าวๆ ถ้าเรามีอายุถึง แปดสิบ ปี เหยียดออกเป็นวันได้ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย วัน เท่านี้ยังไม่พอที่จะปฏิบัติธรรมะวันละข้อ จึงขอทำความเข้าใจกับท่านสาธุชนทั้งหลายว่า ความจริงองค์ธรรมะจริงๆ มีหนึ่งเท่านั้น อยู่ที่จิตเป็นเอกีภาพ คือเป็นอันเดียว เป็นสิ่งเดียว เป็นชิ้นเดียว หมายถึงอาการที่จิตรักถูกรักดี หรือจิตชอบความถูกความดีเท่านั้น ส่วนที่เราเรียนกันมากๆนั้น เราเรียกอาการของธรรมะ ถ้าดูอาการที่แสดงออกก็มีมากจริง ขอให้นึกดูพลังไฟฟ้า ถ้าดูตรงที่เราใช้ก็จะเห็นว่าไฟฟ้ามีมาก นี่ตู้เย็น นั่นเตารีด โน่นพัดลม แม้ไฟฟ้าแสงสว่างก็ยังแยกออกไปอีกเป็นไฟเขียว ไฟแดง ไฟเหลือง มากมายนัก นี่เราดูอาการของไฟฟ้า ทีนี้ถ้าเราจะตามไปดูว่ากำลังไฟฟ้ามันมาจากไหน ให้คนหนึ่งออกจากตู้เย็น คนหนึ่งออกจากเตารีด และคนอื่นๆก็ออกจากคนละจุด เดินย้อนไปตามสายไฟฟ้า เพื่อจะดูกำเนิดของมัน ย้อนไปย้อนไป ผลที่สุดคนเหล่านั้นก็จะไปเจอกันที่โรงไฟฟ้า และพบว่าตัวพลังงานไฟฟ้าจริงๆ มีหนึ่งเท่านั้น ส่วนที่เราเห็นนั่นเป็นอาการ ถ้าบ้านเรามีพลังไฟฟ้าไว้แล้ว เราอยากจะใช้อะไรก็ได้ตามใจหวัง อยากให้ทำความเย็น ก็เอาปลั๊กตู้เย็นเสียบเข้าไป อยากให้ทำความร้อนสำหรับรีดผ้า ก็เอาปลั๊กเตารีดเสียบเข้าไป ประเดี๋ยวก็ร้อน ธรรมะก็เหมือนกัน องคุณที่เรียกว่าธรรมะมีหนึ่งเท่านั้น อยู่ที่จิต เป็นคุณชาติที่รักถูกรักดี เมื่อคุณชาติอันนี้มีอยู่ในจิตของเราแล้ว ก็เหมือนเมืองที่มีโรงไฟฟ้าใช้ได้หลายอย่าง คือต่อมารดาบิดา ธรรมะก็ออกมาเป็นความกตัญญูกตเวที ต่อเพื่อนฝูง ธรรมะก็ออกมาเป็นความซื่อสัตย์ ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ธรรมะก็ออกมาเป็นความเคารพนบนอบ ต่อผู้น้อย ธรรมะก็ออกมาเป็นความเมตตากรุณา รวมความว่าเราจะต่อเนื่องกับบุคคลชนิดใดก็ตาม ธรรมะย่อมจะออกมาเหมาะกับบุคคลนั้นๆ พูดง่ายๆก็คือ คนมีธรรมะดีต่อคนทุกคน ดีที่ปรากฏออกมานั้น คืออาการของธรรมะ แสดงให้เห็นว่าธรรมะเป็นองค์อันเดียว มีหนึ่งเท่านั้น ส่วนที่เราเรียนกันมากๆ เช่น หิริโอตตัปปะ ขันติวิริยะ และอื่นๆอีกมากมาย นั่นเป็นอาการ หรือรัศมีที่ออกมาจากธรรมะที่เรียน ก็เพื่อให้รู้ว่า ต่อบุคคลหรือเหตุการณ์อย่างนั้นๆ เราจะแสดงธรรมะออกในรูปใดเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเรียนธรรมะไว้ให้มากๆ เพื่อจะได้ผลัดเปลี่ยนเหมือนเสื้อผ้าอย่างนั้นหามิได้ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วการปฏิบัติธรรมะจะรู้สึกว่าง่าย คือข้อสำคัญอยู่ที่การฝึกอบรมใจของเรา ให้เกิดความรักถูกรักดี ให้นิยมชมชอบกับความถูกความดี ให้เอิบอิ่มร่าเริงกับความถูกความดี ความรู้สึกอย่างนี้แหละเป็นองคุณเรียกว่าธรรม หากจะมีปัญหาถามว่าธรรมะให้อะไรแก่เรา ขอตอบว่าสิ่งที่ธรรมะให้แก่ผู้ปฏิบัติ ว่ากันอย่างรวบรัดให้เข้าใจง่ายก็มีอยู่สองอย่างคือ ความสุขอย่างหนึ่ง กับความดีอีกอย่างหนึ่ง สุขกับดีสองอย่างนี้แหละ เป็นผลที่เราได้จากธรรมะอย่างแน่นอน จะขอวิสัชนาถึงธรรมะให้สุขก่อน สิ่งที่จะให้ความสุขแก่เรานอกจากธรรมะแล้ว ก็ยังมีอยู่มากมาย เช่น บ้าน รถ ตำแหน่ง เงินทอง อาหาร เป็นต้น แล้วธุระอะไรที่เราจะมัวพะวงกับความสุขจากธรรมะอีกเล่า แต่ธรรมะทิ้งเสียแล้วก็ยังมีทางสุขเหลืออีกร้อยทางพันทาง แล้วจะมัวปฏิบัติธรรมอยู่ทำไม ถูกแล้ว ที่คิดว่าทางสุขยังมีอยู่อีกมากมาย สิ่งที่อ้างมานั้นเป็นทางให้เกิดความสุขทางนั้น ไม่มีใครคัดค้าน ถึงพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ตรัสว่า คนเราจะไม่ได้สุขจากสิ่งเหล่านั้น กลับทรงสอนซ้ำๆซากๆ ให้เรารู้จักหาทรัพย์ รู้จักคบเพื่อน รู้จักครองเย่าเรือน แต่มีข้อขอดอันสำคัญอยู่อันหนึ่งคือ คนเราทุกคนจะต้องมีความสุขจากธรรมะด้วย ใครคิดว่าสุขทางอื่นพอแล้ว ธรรมะไม่เกี่ยว ผู้นั้นคิดผิด และเป็นการผิดอย่างใหญ่หลวง และเป็นการคิดผิดอย่างใหญ่หลวงในชีวิตของเรา เพราะอะไร ก็เพราะความสุขที่เราได้จากธรรมะนั้น นอกจากจะไม่ซ้ำกับความสุขที่ได้จากทรัพย์แล้ว ยังเป็นความสุขที่รองรับความสุขอื่นๆทั้งสิ้น สุขจากทรัพย์กับสุขจากธรรมะไม่เหมือนกัน ต่างกันมาก จนไม่อาจจะใช้แทนกันได้ คล้ายๆกับว่า คนที่อยากมีชีวิต แต่แล้วมาคิดว่า ลำพังข้าวปลาอาหาร ก็ทำให้เรามีชีวิตได้ ไม่จำเป็นต้องมีลมหายใจ คิดอย่างนี้เรียกว่าคิดผิด และผิดเอามากด้วย เพราะว่าข้าวปลาอาหารทำให้เรามีชีวิตจริง แต่ว่าจะใช้แทนลมหายใจไม่ได้ ผลที่จะได้จากข้าวปลาอาหาร กับผลที่ได้จากลมหายใจ แม้จะเป็นเรื่องผดุงชีวิตด้วยกัน แต่ก็เป็นคนละอย่างต่างกันทีเดียว คือความสุขที่ธรรมะให้เรา กับความสุขที่เงินทองให้เราไม่ซ้ำกัน นอกจากจะไม่ซ้ำแล้ว เรายังเห็นได้อีกว่า ความสุขที่เราได้จากธรรมะนั้น เป็นแม่บทหรือเป็นที่รวมรับความสุขอื่นๆทั้งสิ้น เสียความสุขที่เกิดจากธรรมะอย่างเดียว สุขอื่นๆก็ทลายหมด บางท่านอาจสงสัยว่าธรรมะให้ทุกข์ก็มี เช่นห้ามไม่ให้เราทำอย่างนั้นอย่างนี้ บางอย่างต้องลดความสุขความเพลิดเพลินลง เพราะต้องปฏิบัติธรรมะข้อนี้จริง แต่นั่นก็เป็นฤทธิ์ของธรรมะ ที่ต่อสู้กับอธรรมนั่นเอง ต้องผ่านรสนั้นไปแล้วสุขจึงเกิด เหมือนเวลาเรากินยาก็ต้องมีรสขมบ้าง เฝื่อนบ้าง เผ็ดบ้าง รสขมขมเฝื่อนเฝื่อนนี่แหละ มันเข้าไปต่อสู้กับโรค ทนกินยาขมถ้วยเดียวแล้ว เราจะได้กินอาหารอร่อยหลายสิบหลายร้อยชาม ธรรมะก็เช่นเดียวกัน ย่อมทำให้ผู้ปฏิบัติรู้สึกลำบากบ้างในเวลาปฏิบัติ แต่ความลำบากเพราะปฏิบัตินี่แหละ จะทำให้เราพบความสุขสบาย ภาคหน้า ที่ว่าธรรมะให้ดีนั้น คือธรรมะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นคนดี ไม่ว่าใครทั้งนั้น ถ้ามีธรรมะก็เป็นคนดี ผู้ใหญ่มีธรรมะก็เป็นผู้ใหญ่ดี ผู้น้อยมีธรรมะก็เป็นเด็กดี นายจ้างมีธรรมะก็เป็นนายดี ลูกจ้างมีธรรมะ ก็เป็นลูกจ้างดี ผัวมีธรรมะก็เป็นผัวดี เมียมีธรรมะก็เป็นเมียดี พ่อแม่มีธรรมะก็เป็นพ่อแม่ดี ลูกหลานมีธรรมะก็เป็นลูกหลานดี ท่านทั้งหลาย คิดดูเองก็ได้ ผู้ชนะที่มีธรรมะก็น่านับถือ ถึงผู้แพ้ที่มีธรรมะก็น่าเห็นใจ รวมความว่า ธรรมะเข้าที่ใดเป็นดีทุกแห่ง แม้ว่าคนที่เสียผู้เสียคนไปแล้ว เช่นโจรผู้ร้าย ถ้ากลับตัวเป็นคนดีมีธรรมะเมื่อไหร่ คนทั้งหลายก็ยังชมว่าเขาเป็นคนดี กลับเนื้อกลับตัวได้ ธรรมะเป็นของแปลกจริงๆ คือปรุงใจผู้ปฏิบัติธรรมให้ดีขึ้น ให้ประณีตขึ้น ให้สูงขึ้น ในขณะเดียวกัน ธรรมะก็ขับไล่สิ่งชั่วร้าย ออกไปจากจิตใจของเขาด้วย คนมีธรรมะเอาตัวอิงธรรมะไว้ ธรรมะจะช่วยได้อย่างดีที่สุด ร่างกายล้าสมัย แต่เขามีสิ่งหนึ่งเป็นของไม่ล้าสมัย คือธรรมะทดแทนไว้ ในพวกคนแก่กับคนแก่ด้วยกัน เราจะเห็นว่าคนแก่ที่ไม่มีธรรมะ หมดเสน่ห์ หมดสิ่งน่ารัก ใบหน้าบ่งชัดว่าเป็นคนเจ้าทุกข์ ส่วนคนที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม จะมีความเปล่งปลั่งอยู่บนใบหน้าที่ชรา มีเสน่ห์น่านิยมทดแทนความสาวที่สิ้นไป และสำเนียงเสียงที่เคยหวานและรื่น ที่ท่านเคยมีเมื่อยังหนุ่มสาว แม้ว่ามันจะหายไปเมื่อยามแก่ แต่น้ำคำอันเจือด้วยธรรมะเป็นคำจริงคำสุภาพ และคำที่ระคนด้วยน้ำใจอันมีเมตตากรุณา จะเรียกร้องความพลัดพราก จากคนทั้งหลายโดยไม่มีวันจืดจาง รวมความว่าสิ่งที่ธรรมะให้เราคือความสุขกับความดี ธรรมะจึงเป็นสิ่งที่มีผู้เรียกร้องทุกหนทุกแห่ง ทั้งในบ้าน ทั้งในวัด ตามถนน บนรถเมล์ บนโรงพัก บนโรงศาล และแม้ในคุกในตาราง ผู้คนเรียกร้องหาธรรมะทางนั้น ธรรมะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ทั้งคนยากจน ทั้งคนมั่งมี สมตามในคาถาพุทธภาษิตที่ตั้งไว้เป็นอุเทศณเบื้องต้นนั้นว่า ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ มีอรรถาธิบายดังวิสัชนามาด้วยประการฉะนี้ เทศนาวสานีในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัย และอำนาจแห่งบุญกุศล คือทานศีลภาวนา ที่อาตมาได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนอวสาน ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะ ปกป้องรักษาพุทธบริษัททั้งหลาย ให้พากันอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ พร้อมทั้งปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรม นำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ด้วยกันทุกท่านเทอญ อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อเรื่องว่า ธรรมะให้อะไรแก่เรา อันเป็นตอนที่หนึ่ง ก็สมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้